สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living เชียงใหม่ค่ะ และวันนี้นะคะชีจะพาท่านผู้ชมค่ะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาเปิดกล้องกันท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้าน pool villa ค่ะ เราอยู่กันที่ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กันกับโรงแรมรีสอร์ทนะคะ Four Seasons นะคะเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง บรรยากาศที่นี่นะคะท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงนกร้องอะไรแบบนี้นะคะ แบบธรรมชาติสุดๆเลย และบ้านหลังนี้ค่ะเขาอยู่ในโครงการแม่แรมคอตเทจนะคะ วันนี้ค่ะชีอยากจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมบ้านหลังนี้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใครนะคะสนใจนะคะ บ้านที่แบบได้ feel รีสอร์ทบ้านพักตากอากาศแบบนี้นะคะ ต้องรอชมคลิปนี้กันให้ดีๆค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล้องนะคะ กันที่ด้านหน้าบ้านกันดีกว่าค่ะ โอเค ไปตามดูกันเลยค่ะ ที่ที่ชี้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เราอยู่ในโครงการแม่แรมคอตเทจนะคะ และบ้านหลังนี้นะคะสไตล์รีสอร์ทเนี่ยนะคะที่เขาต้องการจะขายค่ะ ก็มีพื้นที่นะคะ319 ตารางวานะคะ เกือบ1 ไร่แน่แล้วก็มีทั้งหมดด้วยกันนะคะ 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยนะคะ รวมๆกันทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ 550 ตารางเมตรนะคะ ราคาขายค่ะท่านผู้ชมจะอยู่ที่ 19.5 ล้านบาทค่ะแล้วเดี๋ยวชีจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมทุกโซนเลยนะคะ ว่าแต่ละโซนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เอาสรุปคร่าวๆก่อนเลยว่า ที่ดินตรงนี้นะคะเขาจะมีสิ่งปลูกสร้างหลักๆนะคะ อยู่ 3 จุดด้วยกัน จุดแรกนะคะก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ จะเป็นตรงนี้เลยเป็นบ้านเมนหลักเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ กับอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นหลองข้าวนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าหลองข้าวเป็นยังไง แล้วก็หลังสุดท้ายก็จะเป็นคล้ายๆกับบ้านเป็นห้องอีกหนึ่งหลังนั่นเองเราเดินมาชมกันตรงนี้กันก่อนค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะของบ้านหลังนี้ค่ะ ตรงนี้จะจอดรถได้2คันค่ะท่านผู้ชมนี่เลย เขาก็จะมีลานจอดรถแบบส่วนตัวของบ้านนะคะ อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามากันหลายๆคนนะคะ ก็สามารถจอดริมถนนด้านหน้าบ้านก็ได้นะคะ ป่ะตรงนี้นะคะจะเป็นทางเดินนะคะ พาไปยังตัวบ้านค่ะท่านผู้ชมนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่ารอบๆบริเวณนี้นะคะ คือเขาจะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ คือแบบทั้งต้นไม้น้อยต้นไม้ใหญ่แบบเยอะมากๆ เขาปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรคือแบบสวยมากเลยค่ะ อย่างที่บอกตอนต้นนะคะว่าที่นี่นะคะจะมีสิ่งปลูกสร้างนะคะ อยู่ด้วยกัน 3 โซนหลักๆ เลยนะคะ เดี๋ยวโซนแรกเราจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงนี้กันก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆกันกับหลองข้าวนะคะ หลองข้าวเนี่ยสมัยก่อนนะคะ คนโบราณหรือว่าคนสมัยแต่ก่อนนะคะเขาก็จะเอาไว้เก็บพวกข้าวพวกอะไรนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ณปัจจุบันนะคะเจ้าของค่ะเขาก็ดัดแปลงนะคะ ให้ชั้นล่างเนี่ยเป็นที่นอนนะคะ หรือว่าเป็นห้องพักนั่นเอง ตรงนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะเขาใส่เตียงเป็นเตียง6ฟุตค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ นอนได้2ท่าน แล้วก็ห้องน้ำตรงนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ห้องนี้จะมีต้นไม้อยู่ในห้องน้ำด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็หลังคานะคะเขาใส่เป็นแบบหลังคาลอนใสค่ะ นี่เลย ส่วนน้ำจะอยู่ตรงนี้ เขาก็จะทำเป็น step นะคะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยหมดแล้ว ป่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปนะคะ เดี๋ยวชีจะพาไปชมโซนอื่นๆกันบ้างค่ะ เดี๋ยวขอออกจากห้องนี้กันก่อน ท่านผู้ชมคะส่วนประตูทางด้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำด้านนอกอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเล็กๆค่ะ เป็นแบบตักราดนะคะ อาจจะเป็นแบบห้องน้ำของแม่บ้านใช้นะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะ จะมีห้องที่อยู่ใต้บันไดอยู่นะคะ ห้องตรงนี้จะเป็นห้องแม่บ้านค่ะท่านผู้ชม อาจจะไม่ได้อินเสิร์ตคลิปหรือว่าภาพอะไรเข้าไปเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปยังเส้นทางหลักของเรากันนะคะ กลับมาตรงนี้เลย จากตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่า background ด้านหลังของชีนะคะ จะเป็นต้นไม้แบบมายื่นต้นแบบเยอะมากๆ ต้นไม้เยอะจริง ๆนะคะ ตรงนี้ มาดูตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้นะคะทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารแบบ outdoor นะคะ และด้านล่างของเขาจะเป็นห้องครัว แต่ตอนนี้เรายังไม่ไปห้องครัวนะคะ เราจะพาไปยังตัวบ้านหลักกันก่อนอ่ะเดินมาเลยค่ะ มาจนถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางขวามือตรงนี้ก่อนค่ะ ตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมากันตรงนี้กันต่อนะคะ ยังไม่เข้าตัวบ้าน ตรงนี้จะเป็นหลองข้าวชั้นบนนะคะ ที่เมื่อกี้เราพาไปดูห้องนอนข้างล่างถูกไหม ตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะแบบเก็บข้าวนะคะ ของคนสมัยก่อน เนี่ยค่ะ คือแบบชี้มองว่ามันน่ารักมากๆเลย แล้วก็ชิลมากเลยนะคะ โซนบริเวณนี้นะเขาทำติดตั้งไฟไปมีปลั๊กไฟสวิตช์ไฟอะไรติดตั้งมาใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ จุดขายของเขาอ่ะจะอยู่ติดแม่น้ำแม่สานะคะ โซนพื้นที่ที่ดินของเขาที่ติดน้ำนะคะ จะมีความยาวนะคะ อยู่ด้วยกันตั้งแต่ 50-55 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ก็คือติดแม่น้ำแบบ แทบจะล้อมรอบตัวบ้านเลยอะเกือบประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เรามาถ่ายทำกันในเดือนของเดือนมีนาคมเนาะปลายปลายเดือนนะคะ จริงๆฤดูเนี้ยคือแบบมันร้อนมากๆ แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมลองจินตนาการนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็มันก็จะแบบอากาศเย็นสบายแล้วก็แบบชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะลงจากโซนตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าตัวบ้านหลักกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามันแบบโอ๊ยมันน่ารักแล้วก็แบบน่ามาพักแค่ไหนนะคะ แต่ที่นี่ขายนะคะ <laughs> ไม่ได้ให้มาพักนะ ไม่มีปล่อยเช่าด้วยอ้อที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะ ไม่เคยปล่อยเช่ามาก่อนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราอ่ะจะเดินเข้าไปแล้วเราจะไปเจอแบบว่า เตียงเติงอะไรที่เขาทำไว้แบบดิบดีเลยนะคะ แต่ไม่เคยปล่อยเช่าเลยค่ะท่านผู้ชม คือทางเจ้าของเนาะเขาเป็นแบบคล้ายๆกันกับ เศรษฐีคนมีตังค์เนี่ยนะคะเขาเป็น เจ้าของโรงแรมอยู่ที่สมุย และที่นี่เขาซื้อมานะคะ เพื่อที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ สมมุติเวลาเพื่อนเขาแขกไปใครมามาเที่ยวเชียงใหม่เขาก็จะเปิดให้เพื่อนพักอย่างนี้นะคะ จนแบบว่าเขาก็อยากจะขายแล้วแหละนะคะ ก็เลยมารีโนเวทอะไรใหม่นะคะอ่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวบ้านกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ชานบ้านกว้างมากๆเลยเนาะเราเดินผ่านมาแล้วนะคะ เข้ามาในตัวบ้านตรงนี้นะคะ จะเป็นโถงรับแขกกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เขาก็ใส่เป็นแบบโซฟานะคะ เป็นแบบนี้มาโซฟาไม้นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย และด้านบนเนี่ยจะเป็นจั่วสามเหลี่ยมใส่ฝ้าทำอะไรมาใหม่เรียบร้อยหมดแล้ว ตัวบ้านนะคะมีอายุนะคะประมาณ 18 ปีค่ะ แต่เขามารีโนเวทอะไรใหม่หมด ก็คือน่าจะใช้เงินเยอะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ทุกห้องติดแอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ อย่างห้องนี้ก็จะมีทั้งแอร์ทั้งพัดลมนะคะ อากาศไม่ได้ร้อนเลย ตัวบ้านค่ะจะแบ่งออกเป็นประมาณเรียกว่า 3 ชั้น 3 step ด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปชั้นบนกันก่อนนะคะ นี่เดินขึ้นไปตรงนี้เลยค่ะ ด้านบนนี้นะคะจะมีห้องนอนอยู่ 2 ห้องค่ะท่านผู้ชมอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เดี๋ยวเราจะไปด้านซ้ายกันก่อนไป เข้ามาชมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ ห้องนี้ จะเป็นห้องนอนที่เขาใส่เตียงไม้แบบนี้ไว้นะคะ เป็นเตียง6ฟุตค่ะท่านผู้ชม ของใหม่หมดเลยนะคะ เพราะเขาทำไว้เตรียมจะรอขายค่ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะท่านผู้ชม กว้างมาก ระเบียงตรงนี้นะคะด้านล่างค่ะก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบ outdoor ที่เราพาไปกันตอนแรกนะคะและตรงด้านนี้ก็จะเป็นสวนหน้าบ้านนะคะกว้างมากๆเนี่ยค่ะสวนหน้าบ้านมองไปเห็นตรงนู้นจะเป็นหล่องข้าวนะคะหรือว่ายุ้งฉางข้าวยุ้งข้าวนะคะสมัยก่อนเรือนจะอยู่ตรงนั้นหนึ่งเรือนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปชมห้องน้ำในห้องนี้กันต่อค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะท่านผู้ชมจะอยู่ด้านนี้เลย นี่ ห้องนี้นะคะ มีจุดขายอยู่ตรงนี้ค่ะมีอ่างอาบน้ำค่ะนี่เลยแล้วก็วิวด้านข้างบ้านนะคะโอ้โห สวยมากจะเป็นวิวสวนนะคะ นี่ สุขภัณฑ์นะคะจะเป็นของ American Standard นะคะเขาน่าจะเปลี่ยนอะไรเยอะมากๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกันกับตู้ใส่เสื้อผ้าเก็บของอะไรต่างๆนะคะแต่งกระจกนะคะแล้วก็ใส่กรอบเป็นกรอบไม้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องฝั่งตรงข้ามกันค่ะ ไปดูอีกห้องหนึ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกันนะคะเดินมาทางนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะลักษณะก็จะคล้ายๆกันกับห้องเมื่อกี้เลยค่ะมีระเบียงนะคะอยู่ด้านข้างตัวห้องนะคะ ถ้าเดินออกมาจากห้องนี้นะคะท่านผู้ชมจะเห็น อีกตึกหนึ่งนะคะ ตึกที่ชี้บอกค่ะ ก็ห้องนี้บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงนู้นค่ะท่านผู้ชมจะเป็นถนนเส้นแม่ริมนะคะที่จะไปดูพวกช้างเสืองูลิงนะคะพวกโชว์ต่างๆนะคะแล้วก็พวกโชว์ zipline นะคะก็ไปทางเส้นนั้นถือว่าทำเลตรงนี้นะคะดีมากๆเลยจากตรงนี้นะคะไปเซเว่นที่ใกล้ที่สุดนะคะประมาณโลกว่าๆนะคะขับรถประมาณ3นาทีไปโรงแรมโฟร์ซีซั่นนะคะประมาณ4กิโลนะคะและถ้าหากว่าเดินทางนะคะไปเข้าตัวเมืองเนาะเข้าตัวเมืองเนี่ยจะไม่เกิน30นาทีนะคะแล้วก็ถ้าไปสนามบินเชียงใหม่นะคะก็40นาทีเท่านั้นค่ะแต่ที่นี่นะคะชี้มองว่าเขาอยู่ในทำเลที่ดีมากๆถ้าเกิดว่าทำเป็นรีสอร์ทปล่อยเช่าเนี่ยก็น่าจะทำเงินได้ดีเลยนะคะในช่วงเปิดประเทศเนาะ เพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเขาอยู่ในเส้นทางที่จะพาไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็น location ที่ดีมากๆห้องนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวซึ่งลักษณะคล้ายกันกับห้องเมื่อกี้เลยค่ะ ห้องอาบน้ำอาบน้ำโซนนี้นะคะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนเลยนะคะแล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่อย่างนี้เลยนะคะนี่ ตู้เสื้อผ้าอะไรเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราไปชมชั้นล่างกันต่อค่ะ เนี่ยค่ะมองจากตรงนี้นะคะจะเห็นว่าโถงตรงนี้มันแบบมันกว้างแล้วก็โปร่งมากๆรองรับคนได้เยอะเลยนะคะบ้านหลังนี้ ตอนนี้นะคะเราเดินลงมาที่ชั้นที่2นะคะแล้วก็ทางฝั่งนี้เดี๋ยวชีจะพาท่านผู้ชมค่ะไปชมห้องครัวกันก่อนนะคะห้องครัวตรงนี้นะคะเขาทำเป็นประตูแบบใสแบบนี้นะเป็นกระจกใส เดินเข้ามานะคะก็จะเห็นว่าเขา built-in นะคะเคาน์เตอร์เนี่ย เรียบร้อยหมดแล้วนะคะหน้าบานนี่เป็นบานไม้เลยนะเนี่ย เป็นไม้สักด้วย ฝั่งนี้นะคะเขาติดตั้งเป็น ครัวตรงนี้เขาติดตั้งมานะคะเป็นเตามาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเตา4หัวเนี่ยนะคะใช้งานได้เลยมีเครื่องดูดควันนะคะตู้เย็นอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะเนี่ยก็มีให้หมดแล้วค่ะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะมีกระจกที่สามารถเปิดออกไปเห็นยังโซนโต๊ะ outdoor นะคะด้านหน้าบ้านตรงนี้ค่ะ นี่เลย ป่ะเดี๋ยวเราออกจากห้องนี้นะคะไปยังโซนถัดมานะคะ โซนตรงนี้กันเลย ท่านผู้ชมอันนี้เป็นที่เก็บไม้กวาดนะคะเนี่ย น่ารักมากๆเลย ก่อนที่เราจะพาไปชมโซนอื่นๆของชั้นนี้นะคะเดี๋ยวเราพาไปชมชั้นล่างสุดกันก่อนนะคะเหมือนจะเป็นแบบชั้นที่3ใช่ไหมนะเป็นโซนที่3แล้วกันของบ้านหลังนี้ เข้ามาปุ๊บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก่อนเลย ไปดูห้องน้ำกันค่ะห้องน้ำนะสวยมาก แค่กระเบื้องแต่งลายอะไรแบบนี้ชีก็ชอบแล้วนะเนี่ยอ่างล้างหน้าแบบนี้มันออกผสมผสานแบบ ล้านนา แล้วก็ตรงนี้จะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ โหยตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบหน้าต่างแบบโบราณสมัยโบราณนะคะที่มันแบบเลื่อนปิดได้เนี่ยค่ะเลื่อนเปิดเลื่อนปิดนะคะเมื่อก่อนหน้าต่างบ้านเรา จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะหน้าต่างสมัยก่อน เมื่อก่อนบ้านชีก็มีหน้าต่างแบบนี้ด้วยคือแบบโบราณมาก ห้องนี้ก็มีเหมือนกันนะคะทางเดินเข้ามานะคะห้องนี้จะมีเตียงอยู่2เตียงนะคะนอนได้4ท่านตรงนี้จะเป็นเตียง6ฟุตนะคะนี่ค่ะ1หลัง แล้วก็เดินมาฝั่งนี้ ก็จะมีเตียงแบบนี้นะคะอีก1หลังค่ะ ห้องนี้ก็สามารถนอนได้4คนแต่เอาจริงๆนะคะมันยังมีพื้นที่กว้างอีกเยอะเลยนะคะตรงนี้จะเป็นโซนที่เขาจัดวางเป็นแบบเอาไว้แบบนั่งเล่นชมสวนนะเนาะเพราะว่าโซนฝั่งนี้นะคะจะอยู่ติดกับแม่น้ำแม่สาเลยนะคะเดินออกไปนิดเดียวนะคะก็เจอแม่น้ำแล้ว ตรงนี้มีประตูนะคะสามารถเปิดออกไปได้เนี่ยค่ะ เป็นประตูแบบเปิด2บานซ้ายขวานะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ และก็ตรงนี้นะคะ เขายังทำชิงช้าไว้ด้วยน่ารักมากเลยค่ะนี่ เดินไปอีกนิดนึงนะคะก็เจอแม่น้ำแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะพา ออกไปโซนอื่นๆนะคะจากตัวบ้านกันดีกว่าเพื่อที่จะไม่งงเนาะ เพราะในตัวบ้านหลังนี้นะคะเขา ทำ layout ไว้ที่แบบว่ามันไม่เหมือนกับบ้านทั่วไปอะนะคะ แล้วก็ detail เขาเยอะมาก ป่ะเดี๋ยวเราพาขึ้นไปด้านบนกันค่ะ เดี๋ยวชีจะพาท่านผู้ชมนะคะไปชมมุมพักผ่อนอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งมุมพักผ่อนตรงนี้ก็น่ารักมากๆเลยค่ะอยู่โซนด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาแต่งเป็นโซฟารับแขกนะคะอยู่ตรงนี้ชุดหนึ่งนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็คือเป็นโซนที่แบบว่าเราสามารถแบบมานอนเล่น นั่งเล่นมือถืออ่านหนังสือหรือแบบทำอะไรก็ได้นะคะตรงนี้พอข้างๆเนี่ยจะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็วิวสวนนะคะ เนี่ยค่ะ สวนของเขาเนี่ยกว้างมากเลยอ๋อที่สำคัญนะคะบ้านในโครงการนี้นะคะเขาจะไม่มีรั้วนะคะรั้วเนี่ยมันอาจจะบางบ้านบางหลังนะคะอาจจะเตี้ยมากๆอาจจะเป็นรั้วเหล็กอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เป็นรั้วคอนกรีตนะคะมันอาจจะแบบมองแทบไม่เห็นรั้วเลยก็คือมันสามารถที่แบบว่าคุมธีมเนาะคือ มันจะมีความ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะที่แบบบ้านที่อยู่ในโครงการนี้นะคะแล้วก็บ้านที่อยู่ในโครงการนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด8หลังเท่านั้นเนาะอย่างที่เราแจ้งไปตอนแรกนะคะหลังอื่นๆนะคะก็จะเป็นเจ้าของเกรฮาวอย่างเงี้ยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะคนสมัยนู้นเนาะที่มาซื้อที่นี่ได้ก็น่าจะเป็นคนแบบเศรษฐีอย่างเงี้ยเศรษฐีมีเงินเนาะสมัยก่อนนะคะมาซื้อที่ดินเก็บไว้ พอที่ดินแต่ละแปลงนะคะของที่นี่คือแบบใหญ่มากๆเมื่อกี้เราเดินผ่านมากันตรงนี้ <laughs> ยังไม่ได้ให้ดูเลยตรงนี้นะคะจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะอีกจุดหนึ่งเป็นห้องรับประทานอาหารภายในตัวบ้านนะคะตรงนี้นั่งได้สักประมาณ เกือบ10คนประมาณ8 ถึง 10คนก็นั่งได้นะคะตรงนี้ค่ะ เขาจัดแต่งโต๊ะมาให้ชมนะคะสวยน่ารักมาก มาถึงตรงนี้กันค่ะ ชานตรงนี้นะคะก็ เป็นที่ที่เรามาเปิดกล้องกันตอนแรกนะคะเป็นชานไม้ที่แบบว่ากว้างมากๆสามารถทำเป็นลานสันทนาการอะไรก็ได้เมื่อกี้เรายังพูดไม่จบเนาะก็คือบ้านที่อยู่ในโครงการนี้นะคะมีทั้งหมดด้วยกัน8หลังแต่ละหลังเนี่ยพื้นที่เขาอะ กว้างมากคือพื้นที่ใหญ่เป็นบ้านพื้นที่ใหญ่ทุกหลังเลยนะคะก็ถือได้ว่าคนสมัยแต่ก่อนที่เขามาซื้อโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็น ระดับเศรษฐีหรือว่าคนมีเงินระดับหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะสระว่ายน้ำ สระตรงนี้จะเป็นสระเกลือนะคะ ขนาด3x10 เมตรค่ะ ที่เราพามากันตอนแรกนะคะ ก็ถือว่าครบเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะ ก็คือไม่ได้แค่ชมธรรมชาติ หรือว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างเดียว แต่ก็ ยังมีจุดที่เรียกว่าเป็นโซนสันทนาการให้กับคนยุคใหม่นะคะ ให้มาแบบมาพักแล้วก็แบบน่าจะชอบเลยทีเดียวนะคะ ป่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันค่ะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับรองนะคะ โซนพักผ่อนอีกโซนหนึ่งเลยนะคะ โต๊ะใหญ่มากนะคะ ตรงนี้เขาก็จัดเป็นโซฟา outdoor นะคะ โซฟามานั่งเป็นแบบนี้ นั่งชิลๆนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำแม่สานะคะ ตรงนี้ตอนเย็นๆน่าจะร่มรื่นมากๆเลยนะคะ อากาศน่าจะดีมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันไปยังโซนสุดท้ายกันค่ะ สิ่งก่อสร้าง สิ่งปลูกสร้างนะคะ โซนที่3สิ่งที่3นะคะ ของที่ดินหลังนี้ก็จะเป็นตัวบ้านหลังนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่ใช้รับรองคนที่มาเล่นสระน้ำตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นอีกเรือนหนึ่งนะคะ ที่มีห้องนอนอยู่ข้างในด้วยมีห้องนอนห้องน้ำครบเลยนะคะ นี่ค่ะไปดูกัน มาถึงปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อนเลย ห้องนี้อาจจะเป็นห้องแบบห้องทรงงานหรือเปล่า จริงๆอาจจะเป็นห้องเตรียมของเตรียมอะไรต่างๆนะคะ อันนี้เขาจัดมาเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ แล้วก็วางพวก ถ้วยชากาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเราจะทำเป็นห้องทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเก็บของอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะไป ห้องนี้นะคะเขาจะใส่เตียง 3.5 ฟุตนะคะ มา2หลังค่ะ นี่เลย ทุกอย่างใหม่มากเลยนะคะ เตรียมขายค่ะ <laughs> นี่ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ทำฝ้าเป็นแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมลองดูก็ได้ ฝ้าเพดานจะเป็นคล้ายๆกับจั่วแบบนี้นะคะ เขาทำใหม่หมดเลย แล้วก็เขาใส่ซ่อนไฟ LED ไว้ตรงแบบขอบๆด้วยนะคะ แล้วก็ ด้านนี้จะเป็น ลานที่ยื่นออกไปออกจากตัวบ้าน น่ารักมากเลย สามารถเดินลงไปเล่นน้ำได้ เมื่อวานฝนตกค่ะท่านผู้ชม น้ำมันอาจจะแบบขุ่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้น่ารักมากๆ ชอบมาก ชอบความที่มันเป็นแบบมีลูกเล่นมีกิมมิคเยอะมากเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ มาค่ะ ตรงนี้นะคะก็แบบ เป็นเหมือน จุดแบบ พักผ่อนอ่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม น่ารักมากเลย เนี่ยค่ะ ไม่อยากรีวิวแล้วนะคะ อยากพักผ่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับเข้าไปดูในตัวบ้านหลังนี้กันอีกนิดนึงนะคะ มาห้องนี้ค่ะ ห้องน้ำของเขานะคะ ก็อลังไม่แพ้กันกับห้องอื่นๆเลย มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อาบน้ำนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่อาบน้ำสิ ไม่อาบน้ำในอ่างก็มาอาบตรงนี้ได้ ตรงนี้จะมี rain shower ให้ค่ะ แล้วก็วิวห้องอาบน้ำตรงนี้นะคะ ก็เป็นวิวสวนนะคะ เห็นแม่น้ำนะ แล้วก็ ส่วนเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าตรงนี้นะคะ น่ารักมากเป็นไม้แผ่นเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ยังมีห้องเก็บเสื้อผ้านะคะ ห้องนี้เอาไว้แบบแต่งตัวเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ทำเป็น built-in ไม้ แต่อันนี้น่าจะเป็นไม้อัดนะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเดินเล่น บริเวณริมแม่น้ำกันดีกว่าค่ะมาไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะออกจากตัวบ้านหลังนี้นะคะ เดินออกไปพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเดินเลียบแม่น้ำแม่สากันค่ะ มาตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้ที่เราพาท่านผู้ชมมาชมกันนะคะ ส่วนตัวแล้วคือแบบชอบมากๆเลยเราชอบบ้านสไตล์รีสอร์ทแบบนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็ทำเลตรงนี้คือแบบว่าทำเลดีมาก เพราะอย่างที่บอกในตอนแรกเนาะว่า มันสามารถพาท่านผู้ชมนะคะ ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่ต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปดูโชว์เสือ ที่คุ้มเสือนะคะ หรือว่าจะไปชมพวกโชว์ลิงโชว์งูอะไรต่างๆนะคะ หรือแม้แต่ สวน butterfly นะคะ ก็มีสวนกล้วยไม้ก็อยู่ใกล้ๆนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดของเชียงใหม่ อยู่โซนนี้หมดเลยนะคะ โซนแม่ริมนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็บ้านหลังนี้คือตั้งอยู่ในจุดที่แบบโอเคมากๆ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นแบบบ้านพักตากอากาศนะคะ ตอนนี้นะเราก็มายืนอยู่ที่ด้านข้างๆของแม่น้ำแม่สาแล้วนะคะ อย่างที่บอกเนาะตอนแรกก็คือ ในพื้นที่ของที่ดินตรงนี้จะติดกับแม่น้ำแม่สาเนี่ยประมาณถึง 50 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมาชมบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อชี้มาได้นะคะที่ Best Living Chiangmai ค่ะเบอร์นี้เลยนะคะ แล้วก็นัดมาล่วงหน้าได้ หรือว่าอยากจะทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้าที่จะพาไปชมที่ไหนนั้นนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวมาเจอซับใหม่ ๆ ที่น่าสนใจกันครั้งหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ